มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้ำหนึ่งนะคะยอมพูดแล้ว จากกรณีที่คลิปคล้ายแม่น้ำหนึ่งที่กำลังเป็นที่จับตาแล้วก็พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ ขณะที่ซึ่งผู้หญิงในคลิปดังกล่าวนั้นไม่แน่ใจว่าใช่แม่น้ำหนึ่งหรือไม่ทำเอาหลายๆคนนะคะเฝ้ารอดูเจ้าตัวนั้นจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแม่น้ำหนึ่งนักใบ้หวยชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงจากกรณีคลิปหลุดดังกล่าว ที่กำลังโดนแชร์ว่อนโซเชียลนะคะ ว่าเธอแล้วก็แฟนเก่ามีอะไรกันในครัวนะคะ ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่ใช่เพราะว่าแม้เธอจะทำจมูกมาแล้วก็ตาม แต่ว่าหน้าข้างๆเมื่อเทียบกับผู้หญิงในคลิปคนนั้น หน้าของตนหักกว่าผู้หญิงในคลิปเสียอีก อีกทั้งเธอยังบอกอีกด้วยว่าโดยรวมๆแล้วหน้าผู้หญิงในคลิปดูดีกว่าเธออีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เธอยังได้อธิบายต่อว่าเธอผอมกว่าสาวที่หน้าคล้ายคนนั้นเพราะว่าเธอเองสูงแค่ 150 เซนติเมตรเท่านั้น น้ำหนักเพียง 33 กิโลกรัม พร้อมกันนี้เธอไม่ได้ดัดฟันนะคะ พร้อมทั้งฟาดกลับอีกว่าบางคนรู้ทั้งรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริง แต่ยังอยากทำลายชื่อเสียงเธออีก ถ้าไปขึ้นศาลก็ขอให้ได้แบบนี้เหมือนกัน เพราะเธอเองฟ้องทุกคนที่นำไปโพสต์อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ เธอยังได้ชี้แจงต่อไปว่าไม่รู้ว่าคุณได้หาคลิปมาจากที่ไหน แต่เราฟ้องคนนั้นก่อนเลยนะ เพราะว่าคุณส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จ พร้อมทั้งพูดแบบจริงจังนะคะ ว่าทุกวันนี้เธอจะทำอะไรแบบนั้นกับสามี คือเธอต้องย่อ ขณะเดียวกันนะคะ แม่น้ำหนึ่งเองได้เรียกสามีมาในไลฟ์นะคะ ก่อนจะพูดว่า ถ้าจะทำท่านั้นจริงๆ สามีต้องย่อเพราะตัวเธอเองเล็กมากๆค่ะ นักใบ้หวยชื่อดังพูดต่อๆไปนะคะ ว่าอยากให้เห็นใจเพราะว่าเวลาจะมีอะไรกัน ยังไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ แล้วเธอกับสามีจะเอาเวลาไหนไปถ่ายคลิป ถ้าไม่ชอบกันก็ไม่ว่า แต่มาใส่ร้ายกันแบบนี้มันน่าเกลียดค่ะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ รีบชี้แจงหลังโซเชียลสะพัดคลิปหลุดนะคะ ใครจะไปเชื่อโง่มาก บรมโง่ เรานี่ผอมจะตายมีแต่กระดูกดูแขนสิ เราเองไม่ได้อวบขนาดนั้นนะ เราไม่เคยอวบแบบนั้น อย่าพูดคำว่าอวบเลยดีกว่า น้ำหนักเคยแตะ 40 ครั้งเดียวตอนท้อง หลังจากนั้นไม่รู้จักเลข 4 น้ำหนัก 30 กว่ามาตลอด แม่น้ำหนึ่งพรั่งพรูเป็นสำเนียงอีสานค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากนั้นแม่น้ำหนึ่งเองยังพาสามีออกมาหน้ากล้อง และบอกว่าสามีเป็นคนฟันเหยินๆหน่อย พร้อมทั้งอธิบายต่อว่าสามีตอนเห็นคลิป ครั้งแรกก็ขำ อีกอย่างคนที่อยู่กับน้ำหนึ่งจริงๆจะรู้ว่าตนไม่ค่อยจะมีหน้าอก แต่เห็นจริงๆก็คือฟองน้ำ พร้อมกันนี้ยังพูดติดตลกอีกว่า สามีเองยังมีหน้าอกใหญ่กว่าเธอเสียอีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ